น้องรับได้อ่ะเอ้าเด็เพียนให้เท้านี่ใช้เท้าเตะเอ้าอะไรนะฟุตบอลแต่ฟุตบอลขี้โมโหใช่ไหมนะฟุตบอลเนี่ยเฮือนู่นไงโอนู่นไปอากานั่นหญิงนนิงไปแล้วเร็วไปเตะวิ่งเลยโอ้โห ถอยอย่างไกลเลยอ่ะส่งให้ดีหน,น,น่อยอาคนว่านเออคนว่านหมดแรงโอ้โหกำําลังกายแบบนี้เออเออออกแบบนี้เอาอ